ไม่โต้รุ่ง ไม่ยอม Yeah, I haven't showered yet. Yeah, no work for tomorrow. Probably the day that I gotta revise. Yeah, I should do revise for my exam. Yeah, I had sugar already today. I ate chocolate. Do I like dark chocolate? Yeah. จะมีเซอร์ไพรส์เมื่อไหร่ เซอร์ไพรส์แบบไหนอ่ะ เซอร์ไพรส์แบบไหน เซอร์ไพรส์คอสมอสหรอ What I'm gonna eat tomorrow, I'm not sure. รอปาร์ตี้ชุดนอนนะคะ จริงแก้วก็อยากทำปาร์ตี้ชุดนอน แต่ว่ายังไม่รู้เลยยังหาโอกาสไม่ได้เลยค่ะ เซอร์ไพรส์ลูกแก้วเหรอ เซอร์ไพรส์แบบไหนอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ทำ vlog แล้วเหรอ vlog เหรอ เตงอยากให้เขาทำอะไรล่ะ แล้วเราจะมีสิทธิ์ได้จับมือแก้วไหมคะ มางานลูกแก้วสิ ได้ high touch อย่างนี้ ได้ high bye ได้จับมือนุ่มๆ เดี๋ยวนวดนวดมือให้ พาไปเที่ยว แล้วจะไปเที่ยวไหนอ่ะ อยากไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวไหนดี ชอบดูแก้วพาไปเที่ยวเหรอ ในใจก็มาเที่ยวอยู่แล้วหรือเปล่า เอ้ยเสียงหัวเราะ อันนี้เพลงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวให้ลูกโลกนอนดีกว่า เราฟัง cover Golden นะ Golden Hour เหรอคะ ไปติดเกาะ คือจะให้หนูไปติดเกาะเลยเหรอคะ <laughs> ทำบุญเก้าวัด โอ้ อันนี้ง่ายหน่อย คือให้หนูไปติดเกาะ แล้วใครจะเลี้ยงแมวหนูหืมหืม Who's gonna look after my cat? Or I gotta bring my cat to the Iceland too.
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS เหรอคะทุกคนจะให้หนูไปสู้กับการจราจรประเทศไทยเหรอคะวนไปวนมาเนี่ย อ่ะมันจะเป็นเซอร์ไพรส์ของลูกโลกใช่มันคงจะเป็นเซอร์ไพรส์ของลูกโลกแต่มันก็อาจจะเป็นแบบ ความวุ่นวายในชีวิตของหนู เป็นความลำบาก เป็นความตรากตรำ เนี่ย แต่ให้เขานอนอยู่บ้านเถอะ นะ เต็งจะให้เขาไปตากตำตากแดด กิน กิน <laughs> จับปลาเผากินในเกาะ หรือเต็งจะพาเขาไป นั่งขับรถ4 ชั่วโมงในประเทศไทย คือเขารู้เต็งสนุก นะ แต่เต็งอ่ะ ให้เขานอนเล่นกอดผ้าห่มดีกว่า เอ้ยทำผัดกะเพราทำได้อร่อย มา เรามานอนกันดีกว่า Let's go to sleep and get ready to wake up tomorrow the new days ติดตัวติดแมวหนึ่งวันโอ๊ย ตัวติดแมวหนึ่งวันก็ นอนมองนั่งมองเล่นเนี่ย ตลกอ่ะแล้วว่าไหร่ลูโลจะมี vlog ให้ลูกแก้วดูบ้าง ไหนทำ vlog สิ vlog แบบ one day get ready to meet ลูกแก้ว one day get ready matching coconut man stuff driving to ลูกแก้ว with no GPS cooking before meeting ลูกแก้ว Dressing baby L ลูกโลก Iceland with coconut man ลูกโลก stay in Iceland with coconut man do the vlog maybe record in the YouTube. Yeah, it's late night. Anyway, I love TikTok. I love TikTok. Waiting to see your surprise นะ Okay? I wanna see your surprise too. นี่ รอ แล้วก็ทำ cover ให้ด้วย อยากฟังเต็ง cover You can try to sing cover for me. I'm gonna love that surprise. Okay? <laughs> Okay, let's go to sleep. I hope tonight you have sweet dream. Maybe dream about me. I don't mind. Thanks for always missing me, and it's really good to see you guys look after baby L, travel with baby L, and always update for me. Very happy to see everything about you. So good night. See you tomorrow. Love you. ตาตี้ชิว วันอันวันอัน Bye bye. Waiting to see your surprise. สวัสดีครับ รีบนอนนะ ไอ้นี่